จากประเทศไทยต้องบอกแบบนี้เลยว่า โอ้โห โอ้โห โอ้โหครับส่งตัวครับผม
อ่าโมจินี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ
ครับ
นครสวรรค์นี่ต้องบอกว่ามีประเพณีอันงดงามนะครับ มันอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจของเด็ก
จะต่อยอดได้แค่ไหน มีความพยายามมากน้อยแค่ไหน นี่แหละครับ มีระเบียบวินัยมากน้อยแค่ไหน
ใช่แล้วครับอ่ะ
ถ้าไม่ได้ระเบียบวินัยก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ
แน่นอนครับเหมือนสมจิตจงจอหอนะครับคุณผู้ชมครับยกแรกนะครับเดี๋ยวมาดูครับทางด้านของศกตรวจพบกับเต็งหนึ่งสิบเจสายรุ้งโอ้โหมาดูเลยครับศกตรวจ
ตรวจนี่ ศอกเดินเข้าศอกแล้วไม่กลัวเต็งหนึ่งเลยครับแม่ จอมขมังเวทจะขมังเวทโอ้ยจะเหนียวหรือเปล่าดูหน้าตาแกครับแกฆ่าได้แกฆ่าไปแล้ว
โอ้โหนี่โอ้เจอกับมัดซ้ายเอ้าซ้ายซ้ายแข้งซ้ายแข้งซ้าย แม่ฮิรันต้นประเด็นครับแล้วก็แข้งซ้ายครับ
ได้ไหม
โอ้โหมาชุดใหญ่เลยครับ
ยังยังสมควรว่ายังไงตัดเชือกลุกขึ้นมาเอาละฮะ เหมือนเหมือนครับ